ใจค่ะ ลูกเมืองอุดรส่งเสียงมาวอนให้แฟนเมตตา หนูแพ้วธิดาลูกสาวชาวนาอำเภอไชยวาน หมอลำน้องใหม่ขอแรงใจสร้างสรรค์ผลงานช่วยเชียร์แผ่วไปนานนานจนถึงปลายฝัน วันนั้นที่ รอ ขอเสียงพี่น้องขอนแก่นนะคะ หนาวบ่ค่ะหนาวบ่ ลูกขึ้นฟอนน้ำกันเด้อค่ะเด้อ เสียงลมพัดผ่านอยู่ทางชัยวานบ้านเกิดเมืองนอน ผู้สาวเมืองอุดรดังนกไก่คอนบินล่อนเลยมา ยามคิดหอดบ้านอยากคืนถิ่นฐานหัวใจไงลายามคิดหอดตาแม่ขึ้นมาหัวใจบอกว่ายังมีคนรอ จะขอสานต่อความฝันที่เคยตั้งไว้ อยู่ได้เพราะแรงใจ ที่แฟนให้หนูแพรวธิดา มาอยู่เสียงวีหกหัวหน้านกแพ้วมาสนชายคา บ้านหลังนี้นาหนูบ่ลืมบุญคุณล้นเลือคันแฟนเกลือปะของอยู่ซอยคันแฟนเกลือปะของอยู่ซอยของสิบ่ดังคอยดังคอยหมอลำดอยผู้ซื้อแพ้วบ่ได้แป้วให้แฟนซอยขัดเก้าหักบ่มีวันเศร้ายาเสลิมเดือทานเป็นสะพานให้ลูกคอยข้ามจับหลักมันแก่นแฟนจะแฟนอีน้องอย่ามองข้ามให้ซอยเด้ออย่าให้เกิดเพออยู่คนเดียวทางเขียวทางใจสิกำแฟนบ่ไม่มาขอบคุณค่ะ ที่รังยังยืนเปื่อนโซ หากแฟนอุ้มชูก็อยู่ได้เรื่อยไป ฝากชื่อหนูแพรวธิดาเสียงวิหกนี่นาคือใจข้าลังใหญ่ ขอบพระคุณทุกกำลังใจจะเหนื่อยแค่ไหนหนูจะยอมอดทน บนบ้านบอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านสถิต อยู่ถิ่นเมืองอุดรนาคาผู้สีสุดทอโลกตั้งน้ำมอกราบลงขอพรยามแสดงให้คนอ่อนซอนลูกเมืองอุดรขอพรช่วยที ดีดีได้ให้ดีกำดีกังดีดีได้ให้ดีกำดีกังใส่ลังลังดังน้ำดังน้ำบัดยามลองโอลามทุกเทียนกำให้แฟนลำมาตีไปสะกิดหัวใจบัดส่งเสียงลำลองเสียงกองห่าวสาวที่ดาฟอนแอนเสียงกองห้าวสาวที่ดาฟอนแอนในแฟนๆทั่วหน้าเลือกกองมวนยินหากบ่สิ้นทำลินต่อห่วงหาฝากหนูแพ้วธิดา ไว้เนี่ยเด้อ แฟนๆเออ ขอบคุณรางวัลน้ำใจและหน้าเวทีค่ะ ขอฝากเพลงใหม่ล่าสุดค่ะหยาดน้ำตาที่เอราวัณ ขอบคุณค่ะ บ่จำสัญญาที่เอ่ยว่าจากับเราวันนั้นต่อหน้าช้างเอราวัณว่าสิหักมันบ่มีเปลี่ยนใจ พอน้องลากาไปเปลี่ยนว่าจีไปมีผู้ใหม่แปรเปลี่ยนเป็นกันสองใจหักแตกสลายกลายเป็นนายแน่เปลี่ยนตัวแสดงบทนางเอกให้เขาคนนั้นสตัวประกอบอย่างฉันคงบ่มีวันได้ขึ้นตำแหน่งสวมบทนางเอกได้แค่ชั่วคราวขึ้นแทนแสดงให้ฟ้ามากันแกล้งใจแข็งและแงงเมื่อ เปลี่ยนใจ ยอมให้ได้ก็แค่ผู้ชายใจเป็นปันแบงยอมให้ได้ก็แค่ผู้ชายใจเป็นปันแบงแม่นาแข้งก็ยอมให้เจ้าชายนั่นหักเขาบ่อยากเบาก็มาเข้าสองถึงจะปิดขั้นล่องให้สนองตัวอายเป็นคนพายคนแขกกะสร้างหักประจางให้หูใจน้องอยู่ยืนนั่งเกินนอนเกินขยดน้ำตา อยากให้หูว่าจะชั่วชีวามันหาบ่ได้ ตัวอายบอกเลยแต่น้องบอกหักมันสับหัวใจ เสียไปแล้วมันเอาคืนบ่ได้คนที่ต้องไปก็คือน้องคนนี้ สุขีสุขีเด้ออายสุขีสุขีเด้ออายบ่ต้องสนใจน้องสิตายก็สร้างตายก็สร้างน้องสิตายก็สร้างตายตายก็สร้างน้องสิตายก็สร้างหักประจางโต ไอ้ผู้นั้นผู้นั้นไอ้ผู้นั้นผู้นั้นขอปั้นเงินจะพันบ่เอละวันปันใจเป็นอื่นหอบใจคืนที่มันบอบช้ำไอ้คนใจดำสั่งทำได้ สั่งทำได้ เออต้องอยากน้ำสินเจ้าของ ขอบคุณเราน้ำใจค่ะ ผู้ใดปรบมือคอยถึงรางวัลที่หนึ่งค่ะ มานบ่แม่มานบ่งวดบางหนึ่ง <laughs> ขอบคุณค่ะ
ปาดอีแม่ว่าใครอยู่ว่าสั่น ปาดเนาะกสิมานตัวเห็นบ่หมอลำเสียงวีหกเขามานเบิดวงได้ครับอีแม่เฮาก็เด้ เอานะครับช่วงนี้นะครับเอ่ยอายเฮาถ่ายรูปกับน้องแพ้วธิดานะครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะแม่หนาวบ่แม่
อหย่างคือว่าจังสันล่ะลูกสิว่าเสียหายหลายแสนมา นะครับพี่น้องนะครับอยู่บริเวณรอบๆนะครับถ้ามาไทยบ่ท่านนะครับน้องแพ้วธิดาออกมาหาพี่น้องในช่วงล่ำเลืองต่อก่อนนะครับออกตลอดเบิดขึ้นจนว่าหอดสอดแจ้งผลละพี่น้องครับจนว่าเตยล่าเนาะเอาอีหลาบอกกับพี่กับน้อง
ขอบคุณค่ะ เอาบไดีสอดแจ้งบ่ไอ
แล้วแต่เพิ่นสิให้ตัวครับ เอาบอกกับพี่กับน้องเฮาวันนี้ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นแพรวธิดาวอลัมเสวีหกขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอหนองสองห้องสุภูสุคนค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่พี่น้องมอบให้ขอบคุณทุกรอยยิ้มเสียงปรบมือที่มอบให้ค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีกันแล้วกันค่ะ
แม่นแหละครับขอบคุณพี่น้องกันละกันนะครับมาหาแพ้วธิดาอีกเทียหนึ่งในช่วงลำเลืองต่อก่อนกระไดพี่น้องครับเข้าไปขอถ่ายรูปกระไดสำหรับอีพ่ออีแม่เอื่อยอายนะครับที่เขาบ่หอดนะครับผม